ปัญหาท่อตันจนน้ำไม่ไหล สาเหตุส่วนใหญ่คือมีสิ่งปฏิกูลเข้าไปอุดตัน และสิ่งปฏิกูลที่ว่านั้น มันก็มีอยู่มากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมี 5 สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดว่ามันจะเข้าไปติดอยู่ในท่อ มาบอกต่อเล่าสู่กันฟังครับ อันดับ 5 รากไม้ รากไม้เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของพืชที่งอกต่อลงมาจากลำต้นทำหน้าที่ดูดลำเลียงน้ำธาตุอาหารและค้ำจุนต้นพืชไม่ให้โค่นล้มซึ่งส่วนใหญ่จะฝังรากลึกลงไปในดินแต่เมื่อมันชอนไชเข้าไปอยู่ในท่อก็อาจจะทำให้ท่อของคุณอุดตันได้เหมือนกันครับ อันดับ 4 เสื้อผ้า เสื้อผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่มที่มนุษย์สวมใส่เพื่อปกป้องร่างกายจากสภาวะอากาศและสภาพแวดล้อมนอกจากนี้การแต่งกายยังสะท้อนไปถึงสังคมศาสนาและวัฒนธรรมรวมถึงรสนิยมเฉพาะตัวบุคคลการที่มีเสื้อผ้าหรือชุดชั้นในเข้าไปติดอยู่ในท่อได้นั้นก็น่าจะมาจากผู้ที่เป็นเจ้าของเผลอทำตกลงไปในโถส้วมพอกดชักโครกให้น้ำไหลจึงทำให้เสื้อผ้าเข้าไปติดคาอยู่ในท่อยังไงล่ะครับ อันดับ 3 คลิปหนีบกระดาษ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรแต่ไงเข้าไปติดอยู่ในท่อได้ก็ไม่รู้แต่ถ้าจะให้ลองเดาดูก็คงมีคนทำตกลงไปในรูท่อและไม่สามารถเอาออกมาได้เมื่อเวลาผ่านไปจึงทำให้ท่อเกิดอุดตันด้วยประการฉนี้ อันดับ 2 ลูกปิงปอง อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เพราะลูกปิงปองเป็นอุปกรณ์การกีฬาที่เรียกกันว่าเทเบิลเทนนิสและไม่น่าเข้าไปติดอยู่ในท่อได้สุดท้ายเลยต้องเรียกใช้ทีมงานห้างหุ้นส่วนจำกัดงูเหล็กให้มาช่วยแก้ไขจนสามารถเอาลูกปิงปองออกมาได้ถึง2ลูกเลยทีเดียวนะครับ อันดับ 1 ช้อน สิ่งแปลกปลอมชิ้นสุดท้ายที่เคยเข้าไปอุดตันอยู่ในท่อและเรานำมาบอกต่อในคลิปนี้นั่นก็คือช้อน โดยปกติแล้วช้อนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตักอาหารและผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอุตรินำอาหารเข้าไปรับประทานในห้องน้ำแน่นอนใช่ไหมครับกรณีที่ทีมงานงูเหล็กพบอาจเป็นไปได้ว่าเจ้าของนำถ้วยชามช้อนส้อมเข้าไปล้างตรงอ่างล้างหน้าที่อยู่ภายในห้องน้ำและเผลอทำช้อนหล่นลงไปในท่อที่ไม่มีตะแกรงกรองสิ่งปฏิกูลเลยทำให้ช้อนเข้าไปอุดตันนั่นเอง ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับสิ่งแปลกปลอมที่เคยเข้าไปติดอยู่ในท่อและทีมงานหจก.งูเหล็กประสบพบเจอมาเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดมีอะไรที่แปลกกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต bye bye สวัสดีครับ